เห็นไหมคะตรงไหมสมมติเป็น ที่กำลังไว้ที่เขียนสอเสือไว้ อาจารย์เขียนสอเสือไว้ ทีนี้จากระบบเรา ปิดโปรแล้วแนะนำสองคนถูกไหมถูกไหมคะ แนะนำสองคน ถ้าเรารู้ว่าสองคนนี้แยกเป็นซ้ายขวา สองคนนี้ก็จะมีคะแนนเหมือนกับเราแยกเป็นสองส่วนจะแยกมารายเดือนก่อนรายเดือนนี้ออกทุกวันที่8นะ ออกวันที่8ถึงว่าเดือนนี้เดือนกุมภาเนาะเดือน2ใช่ไหมมันจะไปออกวันที่8เดือน3ก็คือมีนา จะไปออกวันที่8มีนา อันนี้คือออกทุกเดือนทีนี้มาดูวันนี้เราไปแนะนำ A ก็คือ B เพื่อนเราสองคนถูกไหมพี่สมศักดิ์ คะแนนก็จะแยกมานี่ก่อน A 425 คะแนน B ก็ 425 คะแนน ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 3,400 เหมือนเราไหมคะ เหมือนเราไหมคะ เหมือนเราไหมคะพี่สมศักดิ์
ไม่เหมือน
นี่ไงตัวเรา 3,400 เรามันจะแยกมาเป็นรายเดือน 425 คะแนนเนี่ยพี่ดูสไลด์สีส้มกำกับ เนี่ย3825 จะแยกมา2ส่วนคือนี่คือรายเดือนอันนี้คือรายวันรายเดือนเขาจะจ่ายเรา 2% 30 ชั้นลึก ที่เห็นไหมเนี่ยคือ 30 ชั้นลึก ใน1เดือนนะ อันนี้คือในแผนรายเดือนเนี่ยคือตัวนี้ แล้วรายวันก็คือ 3,400 3,400 ก็คือตอนนี้ของพี่จะเหลือ 3,400 PV มันจะแยกมานี่ 405 PV อันเนี้ยคือเรามีซ้าย1ขวา1เราได้ 1,000 นี่คือชั้นที่1พี่ดูแบบนี้นะซ้าย1ขวา1ได้ 1,000 เห็นไหมคะพี่ดูคะแนนตรงนี้นะชั้นที่1สัปดาห์ที่1มี2คนใช่ไหม นี่คือ2คนใช่ไหมคะ พอจะมี2คนปุ๊บรายวันเราได้ 1,000 บาท เห็นไหมคะ 1,000 บาทเคลียร์ไหม เคลียร์ไหมคะ มีซ้ายคนขวาคนปิดโกมาเราได้ 1,000 ก็คือชั้นแรกนี่เลยค่ะพี่ค่ะ มี2คนเห็นไหม ได้ 1,000ทีนี้17 บาทเห็นช่องสุดท้ายไหมมันคือ17 บาท17 บาทนี่คือรายเดือน รายเดือนเห็นไหม17 บาทมายังไง มาดูฝั่งนี้คือรายเดือนใช่ไหม คำว่า 2% เขาบอกจ่าย 2% 2% เห็นไหม 2% 30 ชั้นลึกมันมาอย่างไงก็คือ เอา425 คะแนน คูณ 2% มันจะเท่ากับ8.50 บาท ทุกครั้งที่มีซ้ายขวาผิดโกมันจะแยกเป็นรายวันเห็นไหมเหลือ 3,400 มารายเดือน 425 425 บวก 3,400 คือ 3,125 ถูกไหมคะ ทีนี้คำว่า425คะแนนคูณ 2% แสดงว่าตรงนี้ก็คือ8.50 บาทตรงนี้ก็คือ8.50 บาท ตรงนี้ก็คือ8.50 บาท เรามี2คนถูกไหม ตรงนี้พี่จะได้ 1,000 บวก17 บาทนี่คือชั้นแรก เห็นไหมคะเคลียร์ไหม เคลียร์เนาะทีนี้มาดูชั้นที่สองนี่คือชั้นนี้ ชั้นที่สองบอกว่าไง ทุกคนต้องทำเหมือนกับเรา ถูกไหมคะเงื่อนไขเราอะ เงื่อนไขเราคือทุกคนทำเหมือนกัน ทุกคนทำเหมือนกันปุ๊บ ตอนนี้พี่ดาขออนุญาตลบแล้วนะคะเพราะว่าอันนี้เคลียร์เนาะ8.50 บาท ทุกคนทำเหมือนกันแสดงว่า A กับ B ก็ไปแนะนำเพื่อนเขาสองคน นี่คือชั้นที่สองนะ ที่สมศักดิ์ดูนี้เป็นตัวประกอบนะคะอันที่สองก็หรือตัวนี้นะอันเดียวกันนะชั้นที่สองเห็นไหมที่เขียนว่าชั้นที่สองชั้นที่สองมีกี่คนมีสี่คนถูกไหมคะ1 2 3 4ไหม ชั้นที่สอง ว่าเป็นนายกอไก่ นายขอไข่นายคอควายนายงองู นายกอไก่นายขอไข่นายคอควายนายงองูทุกครั้งที่เขาปิดโกมันจะแยกมา405 PV เป็นแผนรายเดือน เหมือนเราไหมคะพี่สมศักดิ์ เหมือนเราไหม แยกมาเหมือนเราเนาะอันนี้ก็จะเหลือ 3,400 ถูกไหมคะ 3,400 3,400 3,400มาดู A ก่อน A มีซ้ายมีขวาเหมือนเราไหมเหมือนเราเนาะ เหมือนไหมคะพี่สมศักดิ์ เพราะของเราคือตัวนี้ถูกไหม เขามีซ้ายมีขวา A ก็ได้ 1,000 B ล่ะมีซ้ายโกขวาโกเขาก็ได้ 1,000 เหมือนเราไหมคะ แต่นี้ตัวเรากลายเป็นว่าของเรามีซ้าย สองอันนี้คือฝั่งซ้ายเนาะเราเขียนซ้ายก่อนขวา เรามีซ้ายสองเห็นไหมอันนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวาเพราะของเราก็เรียกว่าจับคู่จ่าย balance ซ้ายสองขวาสองพี่สมศักดิ์ชั้นนี้จะได้ 2,000 เห็นไหมคะไอ้2,000ทีนี้ฝั่งที่เขาบอกว่าไง ถ้าอันนี้8.50 บาท อันนี้8.50 บาทก็คือ17 บาทถูกไหมคะ แต่นี้เรามีสองฝั่งถูกไหม ถูกไหมคะอันนี้ก็จะกลายเป็นว่า เราได้34ถูกไหมคะ พี่สมศักดิ์ดูชั้นนี้กำกับชั้นที่สองเห็นไหมมีสี่คน ถูกไหมคะสี่คนก็คือได้2,000ได้2,000ตอนนี้ก็กลายเป็น34เพราะ สองคนนี้คือ8.50 บาทก็คือ17 บาทสองคนนี้8.10 บาทก็คือ17 บาท17กับ17 บาทคือ34เห็นไหมคะ เคลียร์ไหม เคลียร์ไหมคะถ้าเคลียร์ตอบว่าเคลียร์นะคะเดี๋ยวพี่ดาวก็จะปล่อยจะให้ถามอีกรอบหนึ่งอันนี้มาดูต่อเราได้2,000ไปแล้ว1,000อันนี้2,000มาดูชั้นถัดไป มาดูชั้นที่3นะย้อนดูตามก็ได้นะคะชั้นที่3อันนี้ชั้นที่3เนาะสองคนนี้ก็ทำหน้าที่ของเขาอ่ะมาดู สองคนนี้ก็ทำหน้าที่ของเขาเหมือนเราไหมคะ เหมือนเราไหมคะพี่เยอะ เหมือนเราไหมคะ เขาปิดโกแล้วเขาต้องแนะนำสองคนเหมือนเราไหมพี่สาว นะ สองคนนี้คืออะไร ก็จะกลายเป็นมาเป็น หนักเหมือนกับเรา มันก็เป็น 3,400 3,400 เหมือนเรา 3,400 3,400 3,400 ตอนนี้ก็จะกลายเป็น425คะแนนเหมือนกัน นี่มาดูนะของเราตอนนี้มีซ้าย4ขวา4ถูกไหมพี่ยศ ของเราไปซ้าย4ขวา4นะชั้นนี้ เรียนจากนี้ได้ 4,000 ถูกไหมคะ จาก34อ่ะฝั่งละ34เนาะ34มันก็จะกลายเป็น68ดูชั้นนี้นะคะ เห็นไหม เพราะมันแยกเป็นสองฝั่ง เป็นรายเดือนกับรายวันให้เราดูของเราเป็นหลักของเราได้แบบไหนองค์กรก็ได้ตามเรา สุดท้าย กลายเป็นซ้าย8ขวา8ชั้นนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ 8,000 เห็นไหมคะ 8,000 8,000 นี้ก็จะกลายเป็น136มันจะคูณ2ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เรื่องสับเห็นไหมคะอันนี้ชั้นแรกเนาะอันนี้ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ที่สับดูตามนี้เลย ชั้นที่1 2 3 4เห็นไหม ชั้นที่1ซ้าย1ขวา1ได้ 1,000 ชั้นที่2ซ้าย2ขวา2เรามองที่เรานะเป็น 2,000 ชั้นที่3ซ้าย4ขวา4ได้ 4,000เนี่ยมองตามนี้เลย1 2 3 4เห็นไหมคะ เห็นไหมคะมองเห็นไหม พอ4ก็กลายเป็นซ้าย8ขวา8แล้วก็มองของเราลงไปชั้นเรื่อยๆ เรียไหม อ่ะทีนี้มาดู แผนทวินเขาบอกว่าไงจ่าย 2% 30 ชั้นลึก ภายใน1 เดือนนะ ถ้าสมมติว่าวันนี้ดูที่ชั้นที่16ที่สมศักดิ์ได้เท่าไหร่ 557,000นี่แค่ชั้นที่16เองนะ ชั้นที่16เองนะ ได้ 557,056 บาท นี่คือในแผนรายเดือนเข้าจ่าย30ชั้นลึกนะ อันนี้คือชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4มันจะไล่ไปเรื่อยๆชั้นที่5 6 7ลงไปเรื่อยๆเห็นไหมเราดูสังเกตมันจะแตกเห็นไหมจะแตก2แตก4 4แตก8แสดงว่าแตก2ไง จาก2เป็น4จาก4เป็น8พี่ย้อยงงนะคะ มันจะแตกเป็นทวีคูณไปเรื่อยๆแต่รายได้มันเป็นมหูคูณนะพี่แค่มองชั้นที่16อ่ะ ได้500,000 บาทแล้ว อันนี้เราดูชั้นที่16ก่อนนะได้557,056 บาท อันนี้เคลียร์นะเอสไลด์สีส้มกับอันนี้เคลียร์นะ เรื่องสักเคลียร์นะอ่ะโอเค อ่ะมาดูไฮไลท์ว่าพี่จะได้เดือนละล้านยังไง อันนี้พี่ดาวขออนุญาตลบนะลบก่อนเนาะ หรือว่าบางจะถ่ายไว้ก่อนไหม